เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนต่อจอยเล่นเกม MX vs ATV All Out 2018 นะครับ National ครับ ก็มีคนขอเข้ามานะครับ บอกว่าต่อจอยไม่ติดเลยนะครับ เกมนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่ามันทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะใช้การแปลงจอยนะครับ เพราะว่าผมใช้จอยธรรมดานะครับ เนี่ยจอยที่ใช้เป็น Signal GP 801นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมโอเคครับ เดี๋ยวเริ่มมาเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บ x360ce.com นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้คำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้เขาจะมี System Requirement บอกอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆติดตั้งตามนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลงนะ กดคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มันจะไปดาวน์โหลดให้นะฮะเนี่ยครับ Net Framework 3.5 4.6 นะครับ DirectX แล้วก็ Visual C ครับ ใครไม่มีก็ติดตั้งไปเลยนะฮะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็กดคลิกตรงนี้ครับ ตรงดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมี pop up ดาวน์โหลดมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเซฟไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะซูมให้นิดนึงนะครับ โอเค นี่ฮะ x360ce นะครับ .zip ก็แตกไฟล์ออกมานะครับ คลิกขวาเลือก extract here ครับปุ๊บ ทีนี้มันจะได้ตัวโปรแกรม x360ce.exe มานะครับ เอาโปรแกรมนี้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ในเครื่องของเรา ได้ D ได้ C ได้อะไรหน้าจอได้หมดนะครับ วิธีการใช้งานก็กดคลิกขวา Run as Administrator นะครับ ตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมา รอครับ ปึ้ง พอเข้ามาครั้งแรกนะครับจำไม่ได้แล้วว่ามันขึ้นยังไงนะฮะอ๋อให้เช็คตรงนี้นะครับ ให้มาที่แถบ Option เดี๋ยวผมซูมอีกทีนึงนะครับ มาที่แถบ Option ครับ ไปที่ Virtual Device ครับ แล้วก็กด Install ตรงนี้ครับ แล้วก็ HID Guardian นะครับ กด Install ครับสองตัวนะครับตรงนี้ พอเรา install 2 ตัวเสร็จแล้วนะครับ มาที่แถบ Controller 1 ครับ ครับ จากนั้นกด Add ครับ ปุ่มสีเขียวบวกตรงนี้ครับ จากนั้นเลือก device ตัวเองนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะมีอยู่อันเดียวนั่นแหละ ถ้าเกิดใครต่อจอยแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็กด add selected device นะครับ ปรับแล้วผมซูมออกเนาะ ทีนี้พอเราได้ตัวอย่างนี้มานะครับปุ๊บ ตอนแรกตรงนี้จะเป็นสีแดงนะฮะ controller 1 นะครับ ให้คลิกติ๊ก enable 1 map device ตรงนี้ฮะ ติ๊กปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นสีเขียว พอเป็นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ข้างล่างเนี้ยเราจะมาเซตกันนะครับ ในปุ่มของข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็กดมาที่ปุ่ม ตรงนี้นะฮะ trigger กด drop down ลงมานะฮะ แล้วก็กด record ครับ แล้วตรงเนี้ยตรงจอยในโปรแกรมมันจะมีกระพริบกระพริบอยู่นะครับ เราก็เอามือมากดที่จอยของเรานะครับปุ่มนี้ พอเรากดเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่า button ขึ้นมานะครับก็คือเรา mapping ตัวปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มนี้ทีนี้เราก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกปุ่ม นะครับเราก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกปุ่มไปครับ ปุ่มนี้ไม่ต้องนะครับปุ่มไกด์ผมไม่มีนะ โอเคนะครับแล้วก็ D-pad ก็ไม่ต้องนะครับมาฝั่งนี้เลยครับ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอเคนะครับใกล้จะเสร็จละรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปเทสกันในเกมครับ อ้าวนี่ไงปัญหาเกิดนะครับสำหรับคนที่ตั้ง อนาล็อกขวา กับปุ่มนี้ครับมันทับกันเพราะว่าไม่ได้เปิดอนาล็อกนะครับเปิดก่อนนะเปิดไฟก่อนครับ ตั้งใหม่เลยครับ ลืมบอกนะครับตอนแรก โอเค แล้วก็ ฝั่งนี้ โอเคแล้วก็อนาล็อกซ้ายนะครับอยู่ตรงนี้ เอาเมาส์มาคลิกนะครับแล้วก็เลือกที่ Record นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็กดที่จอยอ่ะ โอเคแล้วก็ D-pad นะครับอยู่ตรงล่างตรงกลางนะครับ โอเคเมื่อเราทำการ mapping ทุกปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามากด Save All ครับข้างบน ปรับ เรียบร้อยนะครับพอเราเซฟเสร็จแล้วนะครับเอาโปรแกรมนี้แอบไว้หรือว่าจะย่อลงมาข้างล่างก็ได้นะครับโดยการกดปุ่มนี้กดตรงนี้ครับยุบลงมาข้างล่างก็ได้นะครับทีนี้ผมจะไม่ย่อนะเอาไว้บนหน้าจอแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ปิดเว็บก่อนนะครับ โอเคเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วสามารถเข้าเกมเล่นได้เลยนะฮะเนี่ยตัวเกมอยู่นี่ เปิดเกม แต่รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับเกมมันเข้าช้าอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งแป๊บใหญ่ๆเลย <laughs> เข้าเกมนานมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขยับตัวเกมมาทางนี้นิดนึงเนาะ กล้องจะบังจอนิดนึงนะไม่น่าจะเป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกม ทำไมมันเด้งกลับมาที่เดิม หรือว่ามันขยับไม่ได้ครับ แต่ผมขออนุญาตลองขยับดูอีกที โอเค This game save data automatic เกมนี้เซฟอัตโนมัตินะครับ ไปครับ กด A เมื่อกี้กด A ไปแล้วนะฮะ ลืมบอก นะเดี๋ยวรอเข้าเกมครับ จริงๆแล้วโปรแกรมนี้เซตครั้งเดียวเราก็เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาลบลงใหม่เรื่อยๆนะ จริงๆผมทำคลิปสอนคลิปเดียวก็ได้นะ แต่ทีนี้มันบางคนเขาไม่ได้ search แบบ ยังไงอะเขา search เป็นเกมๆไปเนาะ ก็ อยากดูเกมนี้ก็จะทำเกมนี้นะครับ ใครอยากดูเกมอะไรผมจะทำให้ โอเคมาแล้วนะ กด A ครับ ปึ๊บ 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 ทีนี้เดี๋ยวเราดู Start Button ก่อน ผมก็จำไม่ได้ว่าปุ่มไหนมันอะไรบ้างอะ Setting Control Setting นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปุ่มไหนบ้างนะ Camera Map ตรงนี้ อันนี้อะไร Start Pause Brake ตรงนี้ครับ ตรงนี้ Clutch นะครับ แล้วก็นะหลอกทิศทางเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนี้มี Stun คืออะไรครับ Stun หยุดเหรอ อ๋อ เล่นท่าหรือเปล่า Stun แล้วก็อันนี้ Throttle อันนี้น่าจะเป็นขับรถนะครับ แล้วก็ Y นะครับ เป็น Player Marker B Reset A Rear Brake เบรกหลัง X reverse อันนี้ถอยหลังนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ lean นะครับ โอเคครับ ไปกันนับต่อครับ วิ่งนะ นี่นะ ไปครับ มุนมุน โอ้โหหัวทิ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย ถอยถอยถอย กด อันนี้ โห คีเบรกไม่อยู่นะฮะ เบรกปุ่มไหนวะเนี่ย ปุ่มนี้มั้งเบรก แต่ลองดูอีกทีครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนมาแล้ว ให้ทำอะไร Circle Track Tutorial วิ่งเป็นวงกลม หรือเปล่า วิ่งไงวะ วิ่งนึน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 เอ้ย ถอยหลัง อ๋อ อันนี้วิ่ง นี่ R2 เขาบอกว่าปุ่ม R นี่ stun คืออะไรครับ เดี๋ยวผมลองเล่นนะ stun stun R S โอ้อ๋อโยกไปข้างหน้า มีอะไรอีก RT นี่เล่นท่า นี่ อ๋อ นั่งบนเบาะนะครับ RT มีอะไรอีก Please upcoming advanced hashtag วุ่น แต่รอมันสอนก่อนนะ ยังไม่บอกว่ากดปุ่มไหนนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ R S control your R อ๋อ มีทิ้งขาด้วย นี่มีทิ้งขาด้วยครับ โอ้ย เนี่ย โอเค มีอะไรอีก โอ้ย เกือบล้ม Find the Apex im อะไรสักอย่างครับเมื่อกี้ วุ้น แล้วยังไงครับ วูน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  ยังไงอะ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  โอ้มียกตัวด้วย <laughs> เล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็นครับ เมื่อไหร่มันจะจบอะ <laughs> อะไรของมันวะนะ วุ้น อ๋อ มีธงขึ้นแล้วบุ๊บโอ้โห อะไรวะน่ะ เมื่อกี้มีธงขึ้นแล้วธงหายครับ โอ้เซ็งเลยครับ อ๋อ จบแล้วนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ tutorial ก็กดได้ทุกปุ่มนะครับ เราลองเล่นกันอีกนิดนึงฮะ อีกนิดนึงพอ ดูดิมันจะให้ไปไหนต่อ โหลดนานอะ ไปครับ ไปไหนต่อ มาที่เดิมอีกแล้วเหรอ จะสอนอีกเหรอ Basic Tutorial อีกแล้วเนี่ยฮะ เราไม่เข้าแล้วดิ เราไปแล้ว เรา Basic ไปแล้ว เราจะต้อง Advanced แล้ว ตอนนี้ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเราไปเก็บเฟืองกันหน่อยครับ ว้าว ไม่โดน โอ้โห สวยจริงๆครับ ฉาก ปรับ โอ้โห เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บเฟืองก่อนแป๊บนึงครับ เอาใหม่ โอ้ เอาละครับ เริ่มเล่นเป็นละ <laughs> เก็บเฟือง ชัวร์ แล้วยังไงครับ เอ้า มันมีเฟืองให้เก็บตั้งหลายที่ ปึ้น นู่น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  ปรับ โอ้โห เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องการต่อจอยก็ไม่ยากเนาะ ทำตามมันได้เลยนะ ต้นคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย เล่นไม่เป็น เฮ้ย